ถือว่าเป็นข่าวดีของผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามนะครับ เอาวันนี้ถ้าพูดตรงๆ ถ้าโทรเช็คกับแหล่งข่าวจริงๆเนี่ย
ด่วนล่าสุดลูกจ้างประกันสังคมมาตราสามสิบสามที่พลาดเราชนะยังมีลุ้นเยียวยาโควิดรอบใหม่
อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อทุกๆท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆที่อัปเดตวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ
ครับจากมาตรการเราชนะเยียวยาโควิดระลอกสองนะครับซึ่งรัฐบาลนั้นช่วยเหลือประชาชนนะครับเป็นเงิน เจ็ดพัน บาทซึ่งเป็นการช่วยเหลือเฉพาะกลุ่มเช่นผู้มีรายได้น้อยแรงงานนอกระบบอาชีพอิสระและเกิดข้อถกเถียงถึงกลุ่มแรงงานนะครับที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตราสามสิบสามที่ไม่รับสิทธิ์ในครั้งนี้ ล่าสุดวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับด้านนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับให้สัมภาษณ์กรณีที่มีการเรียกร้องในกลุ่มเยียวยากลุ่มแรงงานที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตราสามสิบสามที่รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับว่าผู้ประกันตนมาตราดังกล่าวมีประมาณ สิบเอ็ด ล้านคนซึ่งขณะนี้นะครับกำลังดูว่ารูปแบบที่กระทรวงการคลังจ่ายเยียวยามีเงื่อนไขอย่างไรบ้างนะครับส่วนรายละเอียดขอให้รอผลสรุปก่อนเนื่องจากต้องการหารือกับทางสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับ ถึงรูปแบบและวิธีการและต้องหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนื่องจากงบประมาณนะครับที่ใช้ดำเนินการเป็นของกระทรวงการคลังแต่ขณะนี้มีแนวโน้มเป็นสัญญาณที่ดีนะครับโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็เป็นห่วงนะครับจึงให้ไปหาวิธีการในการช่วยเหลือมานะฮะ ด้านนายสุชาตินะครับได้กล่าวว่ามีนักการเมืองครับที่อาจจะไม่เข้าใจในระบบประกันสังคมไม่เข้าใจรัฐบาลแล้วบอกว่ารัฐบาลไม่เคยช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานทั้งที่รัฐบาลอุดหนุนเงินกองทุนประกันสังคมปีละกว่า สี่หมื่น ล้านนะครับโดยในอยู่ในกองทุนว่างงานและกองทุนชราภาพซึ่งกลับไปให้กับผู้ใช้แรงงานที่ผ่านมาในอดีตกองทุนนะครับประกันสังคมได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาล สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่รัฐบาลที่ผ่านมาติดค้างยาวนานมูลค่าเป็น หนึ่งแสนล้าน นะฮะแต่รัฐบาลนี้ก็ได้อุดหนุนและใช้หนี้เก่าให้กองทุนที่มีสภาพคล่องมากขึ้นเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ใช้แรงงานด้านนายสุชาติกล่าว และล่าสุดวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะครับเวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกาด้านนายสุชาติชมกลิ่ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่าหลังจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมอบหมายให้กระทรวงแรงงานหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อวางแนวทางในการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เบื้องต้นอาจจ่ายเงินช่วยเหลือให้กับแรงงานในระบบทั้ง สิบเอ็ด ล้านคนได้แต่มีเงื่อนไขว่าจะต้องไม่เป็นแรงงานต่างด้าวและมีเงินฝากไม่เกิน ห้าแสน บาทต่อปี ซึ่งอยู่ในระหว่างการหารือความเป็นไปได้ว่าจะจ่ายเงินให้คนละ สามพันห้าร้อย บาทหรือ สี่พัน บาท เป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือน คาดว่าจะต้องใช้เงินทั้งหมดประมาณ สี่หมื่น ล้านบาทนะครับ โดยวันนี้ ยี่สิบแปด มกราคมนะครับ จะหารือกับเลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ว่าจะใช้งบประมาณท่านส่วนใด คาดว่าจะเป็นเงินกู้ที่ยังมีวงเงินเหลืออยู่ ก่อนที่จะนำแนวทางที่ได้ไปสรุปต่อนายกรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาต่อไปนะครับ ทั้งนี้ขอขอบคุณนะครับ จากสำนักงานข่าวไทย
ถือว่าเป็นข่าวดีของผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามนะครับ เอาวันนี้ถ้าพูดตรงๆถ้าโทรเช็คกับแหล่งข่าวจริงๆเนี่ยก็คือว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานมีการต่อสายคุยกับ รัฐมนตรีคลังแล้วก็สภาพัฒน์นะฮะเพื่อจะช่วยเหลือเยียวยามาตราสามสิบสามซึ่งสัญญาณเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับคือช่วยช่วยแน่นอนฮะแต่ว่าจำนวนเม็ดเงินที่จะช่วยมาตราสามสิบสามตอนนี้ยังต้องตกผลึกกันอยู่ฮะทำไมต้องตกผลึก คือถ้าฟังสัญญาณแล้วเนี่ยสิบเอ็ดล้านคนของผู้ประกันตนเนี่ยคือมันก็ค่อนข้างเยอะเนาะ ถ้าจะได้ทั้งหมดเลยเนี่ยสิบเอ็ดล้านคนจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ แล้วถ้าสมมติว่าเอาเฉพาะคนที่เงินเดือนต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ย แหล่งข่าวบอกผมว่า เจ็ดพัน ก็ให้ได้แต่อยากจะให้ทั้งสิบเอ็ดล้านทีนี้ตัวเลขก็จะลดลงมารอดูฮะ